สวัสดีค่ะวันนี้คุณยายจะมาทำนะคะปลาหมึกนึ่งมะนาวนะคะ วัตถุดิบเรามีนะคะ นี่กระเทียมนะคะกลีบใหญ่เราหั่นเป็นอันหั่นเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ แล้วก็กระเทียมกลีบเล็กนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขึ้นช่ายต้นหอมแล้วก็ผักชีนะคะ เราหั่นรวมกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวประมาณ5ลูกค่ะ แล้วก็ปลาหมึกนะคะเนี่ยปลาหมึกเราหั่นแบบนี้นะคะ เราขี้ออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ที่ตาอะไรเราก็เอาออกให้หมดนะคะ แล้วก็เราล้างให้สะอาดนะคะปลาหมึกจะเป็นแบบนี้นะคะ ปรุงเรามีชูรสรสดี เกลือน้ำตาล น้ำปลา แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะคะก่อนอื่นนะคะ เราปรุงรสชาติน้ำจิ้มก่อนนะคะ ปลาหมึกนะคะ เกลือประมาณนี้นะคะปลาหมึกเราไม่เยอะเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะมะนาวนะคะมะนาว 1 2 3 4 5 6 7มะนาว7ช้อนนะคะ มะนาวกับน้ำปลาเราจะใส่เท่ากันนะคะ7ช้อนเหมือนกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7นี่นะคะ แล้วก็ นี่นะคะชูรสนะคะ ถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วเราใส่น้ำตาลนี่นะคะ น้ำตาลประมาณ2ช้อนนะคะ นี่นะคะ เราคลุกให้เข้ากันเลยนะคะ ชิมรสชาตินะคะออกเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานนิดหน่อยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้มน้ำใส่น้ำประมาณลิตรหนึ่งนะคะ ให้น้ำเดือดก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราใส่น้ำกระเทียมดองลงไปเลยนะคะ1ช้อนนะคะ รสดีนะคะ เราใส่ลงไปนะคะ นี้เป็นเนื้อปลาหมึกนะคะปลาหมึกที่เราเตรียมไว้นะคะ ปลาหมึกที่เราเตรียมไว้เราใส่ลงไปเลยค่ะ เรารอให้ปลาหมึกสุกนะคะ ไม่ต้องให้แข็งมากนะคะ แค่พอสุกนะคะ ปลาหมึกใกล้สุกแล้วนะคะ นี่เป็นน้ำจิ้มที่เราเตรียมไว้นะคะ เราเทใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชิมความเข้มข้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ออกรสจัดนิดนึงนะคะ นี่เดือดแล้วนะคะเราปิดไฟเลยนะคะ แล้วเราใส่นี่นะคะ กระเทียมที่เราหั่นไว้นะคะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะต้นหอมผักชีขึ้นช่ายนะคะ เราโรยลงไปเลยนะคะ เห็นไหมคะน่าทานเลยนะคะ ชอบใจคลิปนี้นะคะติดตามคุณยายทำอาหารนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะใน YouTube คุณยายทำอาหารมีอาหารมากมายให้ติดตามเลยนะคะสวัสดีค่ะ